สวัสดีครับผม <coughs> มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ฮานอยครับผมของวันที่ 24 นะครับ 24 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วก็ปล่อยต่องวดของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 67 ครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับ ขอทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขนาคราชทาง YouTube นะครับ และแนะนำบอกต่อ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีโชค มีลาภ รวย รวย รวยกันทุกคนครับผม ก็มาดูผลกันเลยนะครับ ครับผม เฉพาะกิจนะครับผม ฮานอยของวันที่ 24 นะครับ กุมภาพันธ์ ผลที่ออก 32390 ครับผม เข้าไปที่รูด 2 บนนะครับ กาชาดครับผม กาชาดผลที่ออก 495 89 ครับผม แตก 3 ตัวนะครับผม 495 ครับผม นะครับ แล้วก็ แตก 2 ตัวบนล่างเข้าตัวเจาะด้วยนะครับผม ก็คือแตก 3 ตัว นะครับ ดีใจด้วยนะครับผมแตก 3 ตัวแล้วก็เข้าตัวเจาะ ล่างนะครับผม 89 พิเศษครับผม ผลที่ออก 617 ล่างออก 05 เข้ารูดล่าง 5 ครับผม ปกติครับ ผลที่ออก 333 ล่าง 69 ครับผม เข้ารูด 3 บนนะครับ VIP ครับผม ผลที่ออก 275 ล่าง 62 ครับผม เข้าไปที่รูด 7 บนนะครับผม ก็ฮานอยก็ยังเข้าดีอยู่ครับอย่างต่อเนื่อง ก็มีหลุดบ้างนะครับ แต่สถิติก็ เข้าดีครับผม ก็มาตามต่อครับของวันที่ 20 20 20 25 นะครับของที่ 25 ก็ให้ FC แคปไว้เลยนะครับผม นะครับ ตามนี้นะครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งครับผมก็เอาว่าเอาแต่ตัวเลขไปครับ นำไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับผม ขอให้โชคดีครับผม รวย รวย รวยครับผม สวัสดีครับ